สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอด วิกฤตบำบัดและการปลูกถ่ายปอดนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีหลายคนนะฮะสงสัยว่าทำไมเรานอนก็นอนเยอะแล้วแต่รู้สึกเหมือนนอนไม่พออยู่ตลอดเวลานะฮะอาจจะมีง่วงในเวลากลางวันไม่มีสมาธิ ตื่นนอนมารู้สึกไม่สดชื่นสดใสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท EoLifeMed นะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่าย เครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกนะครับ CPAP BiPAP จากประเทศออสเตรเลียบริษัท Resmed นะฮะรวมไปถึงช่วยในการประสานงานเกี่ยวกับแพทย์ด้านการนอนหลับ และรับตรวจการนอนหลับด้วยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะ สำหรับกรณีที่หลาย ๆ ท่านสงสัยนะครับว่าเรานอนก็นอนเพียงพอนอนค่อนข้างเยอะ แล้วทำไมยังรู้สึกเหมือนไม่พอนะฮะขั้นแรกเราต้องมารู้ก่อนว่าการนอนหลับเนี่ยทางที่ดีก็จะต้องประกอบไปด้วย 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ ปริมาณหรือความนานของการนอนหลับนะครับ อย่างที่ 2 ที่สำคัญกว่าและสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคุณภาพของการนอนหลับนะฮะ ทั่วไปเนี่ยเราแนะนำในผู้ที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะให้นอน 7-9 ชั่วโมงนะครับในเด็กเนี่ยอาจจะต้องนอนมากกว่านี้ เนื่องจากว่า กำลังมีการเจริญเติบโตทางร่างกายและสมองมากกว่านะครับในผู้ใหญ่ก็อาจจะนอนลดลงแต่ 7-9 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาที่ยอมรับกันว่าเป็นระยะเวลาที่เราควรจะนอนพักผ่อนนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามต่อให้เรานอน 7-9 ชั่วโมงหรือว่าบางท่านนอน 10 ชั่วโมงในวันหยุดหรือว่า 12 ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะก็ยังรู้สึกไม่สดชื่น ดังนั้น อะไรที่ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูที่คุณภาพของการนอนหลับนะฮะคุณภาพของการนอนหลับเนี่ยบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงหลับเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ว่าก็สามารถที่จะมีชีวิตแล้วก็ทำกิจประจำวันได้เป็นปกตินะครับ หรือว่า หลาย ๆ ท่านที่นอนไม่จำเป็นต้องเยอะก็อาจจะมีความสดชื่นหลังจากที่การหลับของเราเกิดขึ้นนะฮะ อะไรบ้างซึ่งทำให้การนอนหลับของเราคุณภาพมันเสียไปนะครับ ตรงนี้เราต้องมาดูเพราะว่าถ้าเราสามารถแก้ประเด็นต่างๆ พวกนี้ได้เนี่ยการนอนหลับของเราก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะฮะ สิ่งแรกก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่รบกวนการนอนหลับของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานอนแล้วเนี่ยมีเสียงรบกวนนะครับ ก็จะทำให้เรามีการตื่น แต่ที่สำคัญก็คือบางท่านตื่น แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นรอบๆ ก็อาจจะแค่ตื่นมายังไม่ทันรู้ตัวพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นได้หลาย ๆ ครั้งต่อคืนนะครับ จะทำให้การพักผ่อนเนี่ยไม่ดีพอ แล้วก็ตอนเช้าก็จะไม่รู้สึกสดชื่นนะครับ เราพบว่าการที่คนเรานอนแล้วมีเสียงกระตุ้นตลอดเวลายกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเสียงทีวี เสียงจากคนภายนอกพวกนี้ก็จะทำให้การนอนหลับเราผิดปกติได้ ก็มีการทดลองหลายๆอันก็คือวัด เรื่องคลื่นสมองในขณะที่นอนหลับแล้วก็ให้สิ่งกระตุ้นนะครับเป็นเสียงนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นปลุกให้คนที่ทำการทดลองอยู่เนี่ยตื่น ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองตามเสียงกระตุ้นที่เราให้เข้าไปนะครับตรงนี้ก็ทำให้เขานอนได้ไม่เพียงพอแล้วก็คุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ การที่มีแสงนะฮะหรืออุณหภูมิห้องที่มันร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไปพวกนี้ก็จะไปรบกวนคุณภาพการนอนหลับของเราได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องนะฮะ อย่างที่2ก็คือว่าสารเคมีในสมองเนี่ยมันไม่สมดุลมันผิดปกติใหม่อันนี้เราพบได้บ่อยในหลายๆอย่างนะครับ อะไรบ้าง ที่เจอบ่อยๆเลยก็อย่างเช่นกาแฟนะฮะพวกคาเฟอีนต่างๆซึ่งมี ที่มาจากหลายๆอย่างเช่นกาแฟชาช็อกโกแลตเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับน้ำอัดลมต่างๆพวกนี้ก็จะมีคาเฟอีนอยู่ข้างในด้วยนะครับตัวคาเฟอีนนี้ มัน จะอยู่ในร่างกายของเราได้ค่อนข้างจะนานนะครับโดยประมาณสัก 50% ของมันเนี่ยจะอยู่ หลังจากที่เราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณสัก6ชั่วโมงหลังจาก6ชั่วโมงมันก็จะค่อยๆลดปริมาณลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราดื่มช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีหรือช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีผลทำให้สมองเรามี สารพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับมันเป็นสารกระตุ้นซึ่งถึงแม้ว่าหลายๆท่านจะหลับได้ก็ตามสารตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการหลับที่เป็นการหลับหลับตื่นตื่นการหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยอาจจะหมายถึงกรณีที่ตื่นขึ้นมาเลยหรือว่าอาจจะตื่นโดยที่ตัวเองยังไม่รู้ตัวก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องรับรู้ไว้นะฮะ สารอื่นยกตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์นะครับการดื่มแอลกอฮอล์ก็จะเป็นการทำให้สารเคมีในสมองเราไม่สมดุลแล้วก็มีตัวไปยับยั้งการทำงานของสมองบางอย่างนะฮะการฝันอะไรพวกนี้อาจจะลดลงเราอาจจะตื่น บ้างนะฮะตอนเช้าก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกสดชื่น ถ้าในกรณีที่มากๆก็อย่างเช่นว่าถ้าเราไปดื่มสังสรรค์เยอะๆเนี่ยบางท่านตื่นมาตอนเช้ามีอาการแฮงก์นะฮะก็มีอาการมึนพวกนี้ก็จะเป็นการที่ไปทำให้การนอนหลับเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ บุหรี่ก็มีผลนะฮะ หรือว่าบางท่านมีโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลหรือโรคทางด้านจิตเวชต่างๆพวกนี้เนี่ยซึ่งก็พบค่อนข้างมากนะครับในปัจจุบันเนื่องจากว่า มีโรคซึมเศร้าโรคอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลายๆท่านไม่ได้รับการตรวจรักษาโดยแพทย์นะฮะจริงๆโรคพวกนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะตรวจรักษาโดยแพทย์จะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากว่าเราเป็นโรค หลายๆท่านจะคิดว่าเราเป็นโรคจิตนะฮะไม่ควรจะถ้าเราไปหาจิตแพทย์เนี่ยคนจะมองไม่ดีได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์เราพบว่าเป็นการที่สารเคมีในสมองเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับ อาจจะมีการรักษาโดยการใช้ยาการใช้จิตบำบัดต่างๆพวกนี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้เราไปได้ทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยก็ดีขึ้นไปด้วยนะฮะ ต่อไป ก็เป็นโรคความผิดปกติทางการนอนหลับชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีมากคุณภาพเราก็จะไม่ดีมากนะฮะแต่ว่าอย่างก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีโรคพวกนี้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นที่พบบ่อยๆก็คือ โรคกลุ่มอาการ obstructive sleep apnea หรือโรคที่มีทางเดินหายใจด้านบนนะฮะอุดกั้นนะครับในขณะนอนหลับซึ่งหลายๆท่านก็จะมีอาการกรนนะครับแต่ว่าก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ไม่มีอาการกรนนะฮะ มีอาการอย่างอื่นๆซึ่งยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีแค่สมาธิไม่ดีนะฮะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายนะครับหรือว่าบางท่านก็จะมี ปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆนะครับอะไรพวกนี้เป็นต้นมีความดันโลหิตสูงที่คุมไม่ได้นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นอาการของโรคนี้ได้แล้วก็มีการรักษาทำให้การนอนหลับของเราคุณภาพดีขึ้นนะฮะ อย่างอื่นที่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีการหยุดหายใจกลางคืนจากชนิดอื่นๆจากยานะครับยาบางตัวก็มีฤทธิ์กดประสาททำให้การนอนหลับของเราเนี่ยต่อให้เรารู้สึกเหมือนหลับแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับการพักผ่อนเพียงพอนะครับพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งซึ่งมีผลต่อคุณภาพการนอนหลับซึ่งต้องได้รับการแก้ไขนะครับหากว่าเรารับการแก้ไข แล้ว เราก็สามารถที่จะทำให้คุณภาพการนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้นได้นะฮะตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ซึ่งผมก็จะมาพูดเกี่ยวข้องกับแง่มุมต่างๆเนี่ยในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็โดยสรุปนะฮะ ถ้าเรานอนเนี่ยก็แนะนำว่านอน 7-9 ชั่วโมงในผู้ใหญ่นะครับในเด็กอาจจะต้องนอนมากขึ้นกว่านี้การจัดสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราก็มีผลสำคัญนะครับลดสิ่งกระตุ้นในขณะนอนนะครับมือถืออะไรพวกนี้ก็พยายามจะงดหน่อยนะครับเสียงพวกนี้แสงต่างๆนะฮะก็ควรจะงดในช่วงก่อนนอนทำให้เรานอนได้ง่ายขึ้นนะครับ หากว่ายังไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าเราควรจะตรวจพบแพทย์ดูว่าเรามีโรคอื่นอะไรร่วมด้วยไหมนะฮะซึ่งการแก้ไขภาวะพวกนี้ก็จะทำให้คุณภาพการนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพต่างๆเนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะครับ ตรงนี้คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณมากครับ